เทพนมสกลทัพรับศึก
เพื่อนๆเบื่อการออกกำลังกายในรูปแบบเดิมๆ ที่จะต้องไปฟิตเนสหรือไป sport club กันหรือยังคะ วันนี้กล้วยจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายในรูปแบบใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Martial Art Tricking Taekwondo มวยไทย ยิวยิตสูหรือว่ายิมนาสติกเขาก็มีนะคะ แล้ววันนี้ออกกำลังกายเรื่องกล้วยๆค่ะ ให้กล้วยพามาออกกำลังกายที่ Believe Martial Art Academy ค่ะ
ถ้าอยากออกกำลังกายและอยากเสียเหงื่อเนี่ยต้องไปที่ Believe Martial Art Academy แต่ถ้าอยากดำน้ำและอยากใช้ชีวิตวันหยุดแบบชิลๆเนี่ยให้มาเรียนดำน้ำที่โรงเรียนสอนดำน้ำอุดรสกูบ้านะครับที่เนี่ยเขาสอนดำน้ำแห่งเดียวในอีสานเลยนะ
พากินกันมาเยอะแล้วจนลูกเพจเริ่มบ่นว่าอ้วนอ้วนแล้วเนี่ย แล้วก็เริ่มมีลูกเพจเริ่มถามหาแล้วว่าพี่กล้วยพาไปกินไม่พาไปออกกำลังกายบ้างเหรอคะ คลิปนี้มาเฉลยกันค่ะว่าทำไมกล้วยกินแล้วไม่อ้วนสักที ไปออกกำลังกายกันค่ะ ค่ะแล้วสำหรับคลาส taekwondo ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นเด็กๆเรียนกันค่ะ ซึ่งกล้วยเนี่ยก็พาลูกเนี่ยมาออกกำลังกายที่นี่ด้วยค่ะ และประโยชน์ของ taekwondo นะคะ นอกจากที่เขาจะได้เจอเพื่อนกลุ่มใหม่ๆแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการฝึกสมาธิได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ
โรงเรียนสอน taekwondo เนี่ยมีหลายที่ครับ บางที่เนี่ยพัฒนาเพื่อให้เด็กแข่งขันครับ แต่สำหรับที่ Believe Martial Art ที่นี่เน้นสร้างพื้นฐานและ basic ที่ดี การันตีโดยครูวานวานที่เคยคว้าแชมป์ Martial Art Warrior บางคนอาจจะรู้สึกว่าครูวานหน้าตาคุ้นจังเลย ใช่ครับ เราอาจจะเคยเห็นครูวานในภาพยนตร์เรื่องต้มยำกุ้งมาแล้วก็ได้ นอกจากที่นี่จะสอน taekwondo ในเชิงกีฬาแล้วแน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่า Martial Art ก็ต้องสอนศิลปะการป้องกันตัวด้วย เด็กๆที่เรียน taekwondo ที่นี่จะได้เรียนนันชาคุหรือกระบองสองท่อน แต่ถ้าอยากเรียนอาวุธประเภทอื่นๆ ก็สามารถลงเรียนในคลาสส่วนตัวได้นะครับ
และนอกจากนี้หลังจากที่ลูกๆเสร็จคลาส taekwondo แล้วนะคะ กล้วยและพี่บูมก็จะมาออกกำลังกายมวยไทยที่นี่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งชั่วโมงที่คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าเราจะได้ออกทั้ง weight training แล้วก็ cardio ซึ่งคุณครูเนี่ยเขาก็จะผสมผสานทั้งสองอย่างลงตัวในคลาสเดียวค่ะ
เทพนมสกลทัพรับศึก
สู้
คลาสมวยไทยที่นี่ครับจะเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายแบบ cardio ครับโดยอาศัยฐานมวยไทยออกกำลังกายแบบจับเวลา ซึ่งในแต่ละครั้งที่มาเนี่ยฐานก็จะเปลี่ยนไปไม่ซ้ำกันเลยครับทำให้ทุกครั้งที่มาเนี่ยไม่เคยเบื่อเลย แถมยังได้ฝึกทักษะของมวยไทย มือเท้าเข่าศอกอีกด้วย
หมัดหมัดหมัดเข้าใส่สอง
ส่วนสำคัญของการฝึกมวยไทยเนี่ยคือการล่อเป้าครับสำหรับคนที่มาใหม่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าทางครูผู้สอนเนี่ยเขาจะคอยปรับให้เหมาะสมกับคนที่เริ่มเรียน ส่วนคนที่มาบ่อยแล้ว ครูก็จะปรับเพิ่มท่าและเพิ่มเทคนิคให้ครับ ส่วนอีกคลาสหนึ่งครับที่ผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนในอุดรก็คือคลาสยิวยิสูสำหรับคนที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้อยากฝึกไว้ป้องกันตัวอย่างจริงจัง โดยกีฬายิวยิสูเนี่ยนะครับจะเน้นการป้องกันตัวในระยะประชิด ซึ่งเมื่อเราฝึกจนชำนาญครับจะสามารถใช้ป้องกันตัวได้จริงๆ โดยยิวยิสูนะครับจะรวมหลายทักษะการต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเตะต่อยทุ่มแล้วก็การจับล็อก ซึ่งสามารถเรียนได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็ผู้หญิงนะครับ นอกจากครูวันวานแล้วก็ยังมีครูไผ่ที่เป็นผู้สอนหลักในคลาสมวยไทยแล้วก็ยิวยิสูความเก่งการันตีด้วยโล่เหรียญและเข็มขัดในตู้ถ้าอยากรู้เนี่ยต้องมาดูกันเองนะครับ ส่วนคนที่อยากออกกำลังกายแต่ไม่อยากเรียนวิชาการต่อสู้ป้องกันตัวนะครับที่นี่เขายังมีคลาสซุมบ้าซึ่งสอนโดยครูโรสคนดัง อีกคลาสหนึ่งที่เท่ไม่เหมือนใครคือคลาสยิมนาสติกสำหรับเด็กที่นี่เน้นพัฒนาพื้นฐานเพื่อต่อยอดไปสู่กีฬา tricking หรือถ้าใครชอบ free running เนี่ยก็มาเรียนพื้นฐานยิมนาสติกจากที่นี่ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักกีฬา tricking นะครับกีฬา tricking คือการนำศิลปะป้องกันตัวมารวมกับยิมนาสติกครับอย่างเช่นพวกท่าหมุนตัวเตะหรือตีลังกาเตะอะไรแบบนี้เนี่ยแหละ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วผู้ปกครองที่สนใจพาเด็กๆมาเรียน taekwondo หรือเพื่อนๆที่สนใจมาเรียนศิลปะการต่อสู้ สามารถแวะเข้ามาได้ที่ Believe Martial Art ได้ทุกวันเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะมาต่อยมวยกับกล้วยนะคะ มาเจอกับกล้วยได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เลยค่ะ และสำหรับยิม Believe Martial Art Academy อยู่ในซอยพรหมประกายติดกับโรงเรียนพัฒนาปัญญาค่ะ และสำหรับวันนี้ออกกำลังกายเรื่องกล้วยๆให้กล้วยพามาที่ Believe Martial Art Academy ค่ะ